กาเรนะ
พุทธังปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาพระพุทธเจ้า ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อิมินาสักการเรนะ ธัมมังปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาพระธรรม ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อิมินาสักการเรนะ สังฆังปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาพระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ ต้องตัวลงไหว้ทีหนึ่งเป็นการ จบไปตอนแรก ต่อไปกล่าวคำแสดงตนตั้งนะโมพร้อมกัน นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอสาหังพันเต สุจิระปารินิพุทธังติ ตังภะคะวันตังสรณัง
คัจฉามะ
ธัมมัญจะสังฆัญจะพุทธมามกาติโน สังโฆ ทาเรตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น แม้เสด็จปรินิพพานไปนานแล้ว กับทั้งพระธรรม และพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ขอพระสงฆ์โปรดจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่า เป็นพุทธมามกะ ผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต ตั้งแต่บัดนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอปฏิญาณตนว่า จะปฏิบัติตนเป็นผู้มีศรัทธา ในพระรัตนตรัย ตั้งใจรักษาศีล ไม่เชื่อถือมงคลตื่นข่าว ไม่แสวงบุญนอกพระพุทธศาสนา มันสร้างบุญกุศล ในพระพุทธศาสนา ตลอดกาลนานเทอญสา ธุ